เงินสดอะไรพวกนี้นะ ได้เลยนะ เพราะว่าไม่มี VAT นะไม่มี VAT ทั้ง 3 คันนี้ไม่มี VAT นะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ ป้ายแดงมือเดียวหมดเลยนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะรถสวยๆแบบนี้นะ ดูซะก่อนเป็นไง บอกแล้วว่ารถบ้านนะครับนะย้ำอีกครั้งเลยนะว่ารถบ้านจริงๆ ราคาเริ่มต้นในคลิปนี้ 289,000 บาทนะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่ 639,000 บาทนะครับ ใครชอบทรงไหนสไตล์ไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปชม detail รายละเอียดพร้อมกันในคลิปนะครับว่าคันไหนจะสวยคันไหนมีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับวันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะครับ วันนี้อยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมแต่พิเศษกว่าเดิมรู้ไหมว่าเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ 3 คันที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวหมดเลยนะครับทั้ง 3 คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าซื้อเงินสดไม่มี VAT เพราะว่าเป็นรถบ้านนะครับนะเราไม่มีการเก็บ VAT เพิ่มนะเป็นรถประมูลเนี่ยจะมี VAT เพิ่มนะครับ แต่ว่าตัวนี้รถบ้านนะครับ ราคาหน้าป้ายเท่าไหร่ จบไปเท่านั้นนะครับผมแล้ววันนี้ผมจัดมา 3 คันก่อนจริง ๆ มี 8 คันนะแต่ว่ามันน่าจะจอดไม่พอนะครับ ผมก็เลยจัดให้ 3 คันก่อนนะครับ ก็จะมีตัว Mitsubishi Triton นะครับ แล้วก็ Ford Ranger นะครับ Wildtrak แล้วก็ Isuzu D-Max 1.9 ตัว Z นั่นเองนะครับทั้ง 3 คันนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 289,000 บาทนะครับ ราคาสูงสุดในคลิปนี้อยู่ที่ 600,000 นะ 600,000 นิดๆนะ 600,000 นิดๆคันสุดท้ายนะครับนะกดติดตามไปด้วยนะครับ นี่มาดูคันแรกก่อน คันนี้เป็นรถ turn ของลูกค้าผมเองนะครับ มาจากชุมพรนะครับ เอาไททันเนี่ยมา turn ไว้นะมา turn แล้วเอา Isuzu D-Max V-Cross ไปใช้นะครับไททันตัวนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวมานะครับ เป็นตัว 2.5 GLS นะเป็นตัว 2.5 GLS นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเป็นตัวพัดด้วยเป็นไททันพัดนะครับ เป็น 4 ประตูนะครับไททันพัดตัวสูงนะครับ ตัวรถสีขาวนะครับ คันนี้ก็มีการเปลี่ยนล้อลงล้อแม็กมาให้แล้วนะครับ แล้วก็รัดด้วยยางนิโตะนะครับ ดอกเหลือๆ กระจกมองข้างตัวนี้นะครับ เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ พร้อมโครเมียมนะครับนะมีบันไดด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้รถเดิมจริงนะ คือผมเอามาเนี่ย ผมไม่ได้เก็บสีเลย ผมไม่ได้เก็บสีเลย เพราะว่ารถลูกค้าแกใช้แกถนอมมากนะครับ ขับมาจากชุมพรเลยมาขับมาถึงกรุงเทพปุ๊บพอลองรถคันใหม่ปั๊บ จะเอารถกลับบ้านแลกกันเลยนะครับนะโลโก้เนี่ยไททันพัทยังอยู่ไททันพัทยังอยู่นะครับ 2.5 นะครับ VG Turbo นะ เป็นเครื่อง common rail นั่นเองนะครับ ตัวรถเป็นปี 2011 เป็นปี 2011 นะครับ ดูโครงสร้างได้เลยนะครับ ดูโครงสร้างได้เลย สวยๆ เนียนๆ แบบนี้นะ ทั้งสองฝั่งนะครับนะ200,000 กว่าบาทนะครับ200,000 กว่าบาทเท่านั้นไททันคันนี้นะครับ ด้านในนะ ตัวนี้ได้เบาะหนัง ได้เบาะหนังแล้วนะครับ ได้เบาะหนังแล้ว นะเบาะเป็นหนังหมดเลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับนะระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับเป็นรถกระบะใช้งานปกติเลยวิทยุจอเป็น1ดินนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 207,021 กิโลนะครับเราขายไมล์แท้นะครับไม่กลับไม่กอ นะครับนะรถบ้านคันนี้สวยคันนี้สวยนะครับนะ289,000 บาทนะซื้อเงินสดก็คือราคานี้เลยนะก็คือราคานี้เลยนะครับใครสนใจไททัน4ประตูเอาไว้ขับหล่อๆเท่ๆรถมีทรงก็คันนี้นะครับ คันถัดมานะครับคันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาล่าสุด เพิ่งซื้อเข้ามาล่าสุดนะผมจะมี detail ของรถคันนั้นๆด้วยเพราะว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์นะครับอันนี้เป็น Ford Ranger Wildtrak นะครับปี 2015 เป็นเกียร์ออโต้6 speed รถปี 15 ป้ายแดงมือเดียว นะครับแล้วตัวรถเนี่ยคันนี้จริงๆเป็นสีดำเป็นสีดำสวยเลยนะครับน้ำเลขไมล์อยู่ที่ 114,000 กิโลนะครับ Ford เกียร์ออโต้นะเครื่องยนต์ 2.2 นะครับคันนี้ลูกค้าก็อยู่ละแวกบริษัทนะครับพอดีเบื่อรถกระบะตัวสูงนะครับเอารถกระบะคันนี้มา turn เป็น Honda Accord Gen 10 ไปนะครับมา turn ไปนะครับก็เลยมาปล่อยคันนี้ไว้ให้สวยๆเนี่ยหน้าเดิมๆนะครับเป็น Ford Ranger Wildtrak 2.2 นะครับรถสวยๆนะภายจริงๆภายในสวยนะ Wildtrak คันนี้นะลองเข้าไปดูก่อนได้นะครับ นะเป็นปี 2015.16 นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงด้วยนะครับ 399,000 บาท 399 นะย้ำเลยนะว่า 399 แล้วดูนะดูองค์ประกอบโดยรวมของรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะต่างๆนะครับไม่มีฉีกขาดเลยนะครับคอนโซลใหม่กิ๊บไม่มีริ้วรอยนะครับนะและเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้ เกียร์เป็นอัตโนมัติ นะครับเกียร์เป็นอัตโนมัตินะครับนี่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ที่114385เห็นไหมครับนะป้ายแดงมือเดียวครับป้ายแดงมือเดียวแล้วเบาะสวยด้วยนะ Ford Ranger คันนี้นะครับด้านหลังก็จะมีตัว roll bar นะครับมี rack หลังคา มีบันไดอะไรให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น Wildtrak เป็น Wildtrak นะครับ นะจริงๆมันเป็นตัวต้องบอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่เป็นตัว Wildtrak นะครับพอเป็น Wildtrak โฉมนี้แล้วพอที่มันดังมากๆมันก็จะเป็นโฉมที่พวกปี 18 19 นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Next Gen ตัวล่าสุดนะอันนี้คือรุ่นต้นตระกูลของ Wildtrak เลยนะครับนะเป็น4ประตูมีกันชนต่างๆมีไฟซ่อนไว้ให้2ฝั่งนะครับมือเปิดก็เป็นแบบนี้ นะครับนะโครงสร้างเดิมนะครับคันนี้ก็ เนี่ยผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง รถกระบะยุโรปเห็นอันนั้นนะ มันเป็นที่ชาร์จไฟ รถกระบะเมืองไทยไม่มี นะครับอันนี้คือรถสไตล์ยุโรปนะครับนะฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ 399,000 บาทนะครับกับ Ford Ranger นะครับเป็นตัว Wildtrak นะครับปี 2015.16 ป้ายแดงมือเดียวราคา 399 ครับเกียร์ออโต้นะ 399 เท่านั้นจะสดจะผ่อนก็เหมือนกันนะครับส่วนคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะเป็น Highlander 4 ประตู เป็น Highlander 4 ประตูนะครับปี 2020 เป็น 1.9 ตัว Z เลขไมล์ 44,000 กิโล นะครับราคาปรับลงมาแล้วนะคันนี้เหลือที่ 639,000 บาท 639 นะเป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวเหมือนกัน story ของคันนี้คือนะครับเจ้าของเดิมนะครับนำรถ ที่บ้านทั้งสองคันนะครับเข้ามาขายให้บริษัทและเอาเงินส่วนต่างตรงนั้นไปซื้อรถตู้กับบริษัทออกไป นะครับก่อนหน้านี้เขาก็ turn ฟอร์ดไว้คันหนึ่งเป็นรุ่น limited ผมขายไปแล้วนะครับก็ยังเหลือ D-Max ของเขาอยู่นะครับคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เห็นไหม Daytime Running Light นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมันอยู่นี่นะครับมันย้ายแล้วนะครับตัวนี้เป็นปี 20 ทะเบียนเราให้ไปเลยนะครับ660นะครับตัว Highlander ตัวสูงนะครับไปดูด้านข้างก็จะมีพวกล้อแม็กที่เป็นโทนสีเทาๆนะโทนสีเทาๆนะครับแล้วก็ประตูก็จะแบบเดิมหมดเลยบันไดด้านข้างมีให้หมดนะครับเดิมหมดแบบนี้นะภายในตัวนี้นะครับดูนะเป็นเบาะหนังแบบใหม่ปะ เบาะหนังลวดลายใหม่นะครับดีไซน์เบาะใหม่ นะครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับตัวนี้มีล็อกความเร็วให้แล้วนะครับกับ Isuzu D-Max 1.9 ตัว Z นะครับเป็น Highlander นะครับหน้าจอ touch screen นะครับแอร์เป็น manual นะครับและเกียร์เป็น manual 6 speed นะครับนะคันนี้คือ Highlander นะครับตัวสูงสวยๆนะครับราคา 639 นะครับนะซื้อเงินสดก็ได้จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ นะผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาไม่แรง ราคาไม่แรงแล้วรถผมการันตีโครงสร้างทุกคันนะครับ รถทุกคันนะครับย้ำเลยนะประกันเครื่องเกียร์มีให้1ปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน1ปีนะครับมีให้ทั่วเลยครบเลยนะครับด้านท้ายเดิมเห็นปะอันนี้เป็นกล้องถอยเดิมใช่ไหมมีกล้องบันทึกมาให้อีกเนี่ย คุ้มๆครบๆวันนี้ก็รวมรถบ้านไปให้3คันนะครับรวมรถบ้านไปให้3คันนะใครสนใจคันไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับรถกระบะรถบ้านนะจริงๆเรายังมีอีก3คันที่เป็นรถกระบะแล้วก็มีรถเก๋งอีก1คันนะครับยังไงผมฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ถ้าถูกใจสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์หรือลิงก์ที่เขาแปะไว้นะครับ รถทั้ง3คันตอนนี้อยู่ที่บริษัททอโต้นะครับนะเป็นรถสวยรถเดิมรถบ้านป้ายแดงทุกคันการันตีมีเล่มตรวจประวัติเรียบร้อยนะครับรถสวยๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ